สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ seriesประจำวันพระนะคะ วันนี้เป็นวันพระแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ ถ้าเกิดใครมาดูตั้งแต่แบบตอนที่เปิ้ลลงคลิปเลยเนี่ย อันนี้เป็นปีใหม่แรก อ่า เขาเรียกนะวันพระแรกของปีใหม่เนาะ ก็ขออวยพรค่ะ Happy New Year ทุกคนก่อนเลย แต่ถ้าเกิดมาดูตอนหลังก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็น timeless อยู่แล้วเนาะ ใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่าน อ่ะ อย่างที่ทุกคนรู้ ใครที่ดูบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าเปิ้ลใช้ไพ่คนละสำรับหมดเลย เพราะฉะนั้น energy มันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ไพ่จะเล่าเนาะ แต่ความแปลกคือบาง อี พี เนี่ยเราใช้ไพ่คนละสำรับ แต่มันก็เป็น energy ต่อเนื่องกันเนาะ หลายๆคนติดตามมาอาจจะรู้สึกว่าเออมาดูซิว่า อี พี นี้จะต่อเนื่องกันอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ เราข้ามปีใหม่มาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า energy จะเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลองเปิดใจฟังดูก่อนเนาะ seriesประจำวันพระของเปิ้ลชื่อว่า Story of Love ค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคน อาจจะเป็นคนที่คุณห่างเหินไปแล้ว หรือว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ก็ได้นะ แต่เราอยากรู้เรื่องราวชีวิตของเขากับความสัมพันธ์ของเราสองคน ว่าจะเป็นยังไงต่อไป Energy ด้านบนเป็นพลังงานฝั่งของคุณ ด้านล่างเป็นของคนอีกคนนึง ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราว มันจะตรงกับคุณไหม บางคนก็ตรงแบบจึ้งๆเลย บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออก็ไม่ได้ตรงนะ มันไม่ใช่เรื่องของเรานะ ก็ทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นแรนดอมเนอะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณชอบวิธีการอ่าน ก็ต้องบอกว่าเปิ้ลทำไว้ เจ็ดสิบ กว่า อี พี แล้วค่ะ คุณสามารถไปหาฟังย้อนหลังได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละ อี พี ก็จะเล่าเรื่องราวคนละแบบกันอะไรอย่างงี้เนาะ มันอาจจะมีสักบาง อี พี ที่เป็นเรื่องราวของคุณก็เป็นไปได้อะไปลองฟังดูนะคะ เริ่มต้นกันเลยวันนี้เปิ้ลใช้สำรับนี้ค่ะ Monday's Tarot นะ เป็นสำรับเก่าแล้วล่ะ เนี่ย Mystic Monday's Tarot นะคะ สีสันสดใสมากเลย รับปีใหม่นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า Energy ฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Queen ถือดาบ Devil แล้วก็แปดถ้วย มันเหมือนคุณอยู่ในช่วงของพยายาม move on พยายามจะตัดพันธนาการหรืออะไรอย่างนี้อยู่เลยอะแปลว่าคุณต้องไปเจอความสัมพันธ์ที่ toxic หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่ามันไปต่อไม่ได้ หรือมันอาจจะเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าได้หมดเลยเนาะ แต่มันเป็น energy ของการที่แบบเออทำไมฉันต้องผูกพันหรือลุ่มหลงกับคนคนนี้ทำไมมันผูกพัน รู้สึกตัดไม่ขาดอะไรเงี้ย ซึ่งคุณพยายามค่ะ Queen ถือดาบเห็นไหม ถือดาบขึ้นมาเลย พยายามจะตัดพันธนาการนี้แล้วก็ move on ให้ได้ แปดถ้วยคือเป็นการเหมือนพยายามจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเขาจะนั่งแบบนี้แล้วมองถ้วยเนาะ แต่ว่าคุณจะไม่หือไม่อือ ความหมายคือ คุณจะไม่ติดต่อเขาไป คุณจะไม่ทักเขาไป ถึงแม้คุณจะมีความคิดถึง โหยหา ต้องการก็ตาม เพราะว่าไพ่ Devil มันเป็นไพ่ที่ ถ้าเราเห็นไพ่ Devil เราจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นไพ่ของการที่พันธนาการตัวเอง ยังมีความลุ่มหลง มีความคิดถึง ยังมีความตัดได้ยากเนอะ แต่เปิ้ลเห็นพลังงานของการที่พยายามจะตัดใจจากใครบางคน เพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าคุณเป็นคนที่มีใครในใจแน่นอน ไม่ใช่โสดสนิทแบบไม่มีใครเลยนะ เนี่ยมันมีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาด้วย แปลว่ามันมีความรักแหละ มันมีความรู้สึกดี แต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างอย่างที่เปิ้ลบอกอะ มัน toxic ก็ได้ มันเป็นแบบรักสามเศร้า มันมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้ละ ฉันจะอยู่ในภาวะนี้ไม่ได้ ฉันต้องตัดมันออก ฉันต้องแบบไม่ทำให้มันแบบลุ่มหลงจนเกินไป มันคำว่า Devil มันคืออะไรที่มันมากจนเกินไปเนอะ ซึ่งคุณรู้และคุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคุณพยายามจะตัดมันนะ อันนี้คือ energy ที่เปิ้ลเห็นฝั่งของคุณนะ ยังไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน แต่เห็นความพยายามแล้วว่ากำลังพยายามจะตัดใจ พยายามจะ move on พยายามจะไม่ยุ่งกับอะไรที่มันดูแบบมากจนเกินไป เหมือนพยายามสมดุลนะเนาะ ให้มันไม่ได้แบบดูหนักหน่วงจนเกินไป ในขณะที่ energy อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเปิ้ลก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่กรณีที่คุณพยายามจะตัดใจอยู่ หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่ถ้าเกิดคุณตัดใจได้แล้ว เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานฝั่งของเขาเป็นอัศวินถือไม้ค่ะ เป็นหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นสิบถ้วย พลังงานที่ซิงกันคือเก้าถ้วย แปลว่าคนคนนี้กับคุณเนี่ยมีความชอบกันนะ เออ มันมีความรู้สึกดี แต่ว่ามันเป็น energy ของเขา มันคือ energy สนุกสนานเบาๆ สบายๆ ยังไม่ได้จริงจัง ไม่ได้อะไรมาก คือเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขาอะโสดหรือไม่โสด แต่มันมีสิบถ้วยเนาะ อ่า ถ้าเกิดเขาโสดแล้วคุณรู้จักกัน มันก็คงไม่ ไม่ทำให้คุณอยากจะแบบตัดออกจากความสัมพันธ์นึกออกปะ แต่มันมีสองอย่าง คือถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใคร คุณจะรู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณอาจจะหมกมุ่นกับเขาเยอะเกินไป คุณต้องพยายามลดลดลงแล้ว เพราะว่าดูเหมือนเขาเล่นๆ คือคนที่จริงจังคือคุณ แล้วเขาดูเล่นๆ ดูแบบไม่พัฒนาไปไหน ไม่หือไม่อือ หนึ่งเหรียญมันคือเป็นอะไรที่ไม่พัฒนา ซึ่งคุณอาจจะไม่โอเค คุณก็เลยอาจจะพยายามตัดใจก็ได้ หรือคนคนนี้เขามีคู่มีแฟนแล้ว และเขาคุยกับคุณแค่เล่นๆ แล้วมันรู้อยู่แล้วมันไม่มีทางพัฒนา คุณก็เลยพยายามที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม พลังงานเป็นประมาณนี้อยู่นะคะ เรามาดูกันต่อ แล้วคุณจะทำสำเร็จไหมอ่ะมา และ energy นี้ค่ะ คุณจะทำสำเร็จไหม คุณจะตัดเขาได้ไหมคะ ไหนดูหน่อยสิ เขาเป็นอัศวินถือไม้เนาะ ก็คือเป็นคนมีเสน่ห์หยอดไปเรื่อยนู่นนี่อะไรแบบนี้ เป็นไปได้ว่า energy จะเป็นอย่างนั้น อืม แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจนะ แค่ว่าเหมือน energy ที่คุณรับรู้หรือว่าที่เขามีต่อคุณมันคือสนุกสนานเบาๆสบายๆ ห้าถ้วย อือหือ หกเหรียญ สองดาบเนี่ย Temperance เนี่ยคุณพยายามสมดุลจริงๆ เหมือนที่เปิ้ลพูดเมื่อกี้เลย คือเหมือนแบบมันมี Devil ปุ๊บ เฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้ว ฉันว่ามันเยอะเกินไปแล้ว ฉันจะไปคิดถึงเขาตลอดเวลาทำไม ฉันจะแบบ คือมันกลายเป็นความทุกข์ไง อะไรที่มันมากเกินไปอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามสมดุลค่ะ ให้มันพอดีกันเนอะ เห็นไหม อันเนี้ยเขาพยายามจะสมดุลเหรียญใหญ่กับเหรียญเล็กๆหลายๆเหรียญเนี่ย คือพยายามจะให้มัน balance กันอะไรอย่างงี้เนาะ คุณพยายามจะสมดุล คือถามว่าผิดหวังเสียใจไหม มันมีความนอยความอะไรอย่างงี้ไหม มันมีค่ะ คุณยังสับสนอยู่ไหมในความสัมพันธ์นี้คุณยังมีความสับสนอยู่ว่า เฮ้ยมันจบไม่จบมันจะเอายังไงต่ออะไรเงี้ย มันมีไพ่สองดาบ คือคุณยังไม่แน่ใจหรอก แต่ภายนอกคุณอะพยายามจะไม่ให้มันมากเกินไป คุณพยายามจะสมดุลทั้งข้างนอกและข้างในอะเนาะ แต่ข้างในก็เข้าใจว่ามันยังมวลเยอะอยู่ มันเลยเป็นภาพของการที่แบบ เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดีอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ภายนอกเปิ้ลคิดว่าคุณจะนิ่ง เพราะเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณ เหมือนคุณนั่งมองถ้วยเมื่อกี้ใช่ไหม คุณไม่ได้ พยายามจะไปติดต่อเขา จะไปแบบอ้อนวอนไปขออะไรอย่างเงี้ยเขา แต่เหมือนคุณยังรู้สึกเฟล รู้สึกดาว คิดถึง คือความคิดถึงเนี้ยเปิ้ลไม่ได้เห็นในเชิงที่คุณอยากจะให้เขากลับมานะ เพราะว่าถ้าเป็นเคสของ ของการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่แล้วอะ มันเหมือนเราก็ไม่ได้อยากจะไปรั้งหรือไปดึงให้เขาออกมาจากความสัมพันธ์แล้วมารักเราอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่เหมือนเป็น เป็นความเสียใจ เสียดาย อะไรแบบนี้มากกว่า เออ เปิ้ลมองเป็นแบบนั้นเนาะ อะ แล้วเขาล่ะ อัศวินถ้วย ห้าไม้ สองไม้ <laughs> คิดถึง เออ เขาก็คงงงว่า เออ แบบ มัน มันเหมือนเขาก็ เขาก็มีความชอบคุณนะ เพราะว่าอัศวินไม้ คือมันมีความเล่นเล่นสนุกสนุกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณถามว่าเขาชอบคุณบ้างไหม เปิ้ลก็มองว่าเขาก็มีความชอบคุณเหมือนกัน แต่มันอาจจะไม่มากพอ ถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้ว หรือใดๆ เพราะเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดเขาโสด เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ถึงขั้นรักคุณขนาดที่จะต้องเร่งรีบ เร่งรีบความสัมพันธ์ แต่ถามว่ามีความรู้สึกไหม มี มีความคิดถึงด้วยนะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณไม่ได้คุยกัน เพราะเปิ้ลเห็นว่าคุณอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง อาจจะส่องอาจจะเห็นเขาบ้าง แต่ว่าไม่ได้คุยกัน คุณเป็นสองดาวเขาเป็นสองไม้อะ มันเป็น energy ที่แบบคล้ายๆกัน คือต่างคนต่างเหมือนแบบ เขาเรียกนะ เหมือนแบบหยั่งเชิง ดูๆกันอยู่ว่ายังไง มันมีห้าไม้ คุณมีห้าถ้วย พลังงานไม่ค่อยต่างกันนะ เปิ้ลมองว่าเขาก็ทะเลาะกับตัวเองว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงเงียบไป ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมคุณถึงนิ่งๆ ทำไมมันดูมีระยะ ทำไม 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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เขาก็ไม่ action นะ หรือว่าถ้าเขาจะ action คุยกับคุณเนี่ย ด้วยอัศวินถ้วย เขาก็จะคุยเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนโยนหินถามทางมากกว่าคุยว่าคุณจะคุยกับเขาไหม แต่เขาจะไม่ถามคุณนะว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรนู่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณสองคน ทะเลาะกัน เหมือนเขาทะเลาะกับตัวเองมากกว่า แต่เหมือนมันอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่คุณเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็ได้ที่ทำให้เขารู้ว่า เฮ้ย มันมากเกินไปคุณจะลดลดลง พอคุณจะลดลดลงหรือพยายามสมดุลตัวเองเนี่ย มันทำให้เขาเห็นแหละว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า จริงๆ มันอาจจะไม่ได้มีการทะเลาะ ไม่ได้มีการพูดคุย อะไรที่มันเป็นเชิงทำให้เขารู้เลยด้วยซ้ำว่าทำไมคุณถึงกลายเป็นแบบนี้เนาะ แต่คุณอยู่ๆ คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ไม่เอาแล้ว อย่างเงี้ย ได้เองด้วยตัวเองเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เออ ถามว่าคุณจะทำได้ไหม เปิ้ลมองว่าคุณน่ะไม่ได้ติดต่อไป แต่คุณก็ยังอยู่ในภาวะของการพยายามอยู่นะ พยายาม move on พยายามตัดใจ แต่มันก็ยังไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้น อะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ คุณจะ move on แล้วเดินหน้าไปมีคนใหม่เลยไหม หรือคุณจะรอคนเก่า หรือคุณจะยังไงคะ ควีนถือถ้วย อืม คิงถือไม้ เจ็ดถ้วย เมจิเชียน เอาดีๆ คุณก็ไม่ใช่ไม่มีเสน่ห์นะ บอกเลยเนี่ยมันมีเจ็ดถ้วยเข้ามา แปลว่าถ้าคุณเปิดใจมันจะมีคนเข้ามา เออ แต่ด้วยความเยอะของเราหรือด้วยความแบบว่าเลือกของเราอ่ะ เปิ้ลคิดว่าถ้าคุณเปิดใจมันมีคนเข้ามาแหละ แต่ถามว่าคุณเจอคนที่คุณใช่เลยไหม เปิ้ลคิดว่าไม่ คือบางทีอ่ะพอเรากำลังอยู่ในช่วงลังเลสับสนว่าเราจะทำไง เราจะ move on ดีไหม เราอาจจะเปิดใจให้คนเข้ามาก็ได้นะ แต่พอเข้ามาแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คุณหายสับสน คุณก็ยังมีความเหมือนคุยคุยไป ก็ยังมีความนอยๆอยู่ว่าตกลงฉันจะเลือกใครดี คนใหม่หรือคนเก่าจะรอหรือไม่รออะไรเงี้ย เพราะยังคิดว่ามันมีความรอแบบนั้นอยู่ รวมถึงคุณอาจจะคิดว่าคนที่คุณแบบ ชอบเขาก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นคนที่คุณชอบมากๆ เป็นคนในฝันก็ได้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเออมันตรงสเปคมากๆ เพราะฉะนั้น มันก็ยังมีความวนเวียนอะเนาะ เนี่ยไพ่ Magician อะ เอาจริงๆคือคุณสามารถ handle ปัญหาของคุณได้นะ ถ้าคุณใช้เหตุผล ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์ แต่ด้วยความว่าคุณก็มีความ drama queen อยู่ในนั้น คือมีความใช้อารมณ์เหมือนมันมีความรักอะเนาะ พอเรารักใครปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าเออเรายังรอคอยคนคนนั้นอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณเปิดใจบอกเลยค่ะ มันมีคนเข้ามา แต่คุณจะไม่แน่ใจว่าคุณจะเลือกคนใหม่ที่เข้ามาดีไหม มันจะยิ่งสับสนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นพลังงานแบบนั้นได้อะ แล้วดูฝั่งนี้บ้าง เขาจะ action อะไรมาหาคุณไหมคะ เด็กถือไม้ Wheel of Fortune Hangman Hangwoman เปิ้ลก็ไม่เห็นว่าเขา move on ไปไหนเหมือนกันนะ เออ มันก็คงจะมีการติดต่อมาหาคุณนี่แหละ แต่มันก็เป็นการติดต่อในเชิงที่แบบ คือคุณสองคนไม่ใช่ไม่คุยกันนะ มันมีการพูดคุยกันค่ะ ใครที่แบบ แต่มันแค่ไม่เยอะ อ่ะ เป็นใช้คำนี้ มันไม่ได้ถึงขั้นบล็อกกัน ไม่คุย ไม่มองหน้ากัน มันไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน แต่มันอาจจะคุยกันน้อยเฉยๆ อืม คิงไม้คนนี้คือใคร อ่ะ เปิ้ลขอถามหน่อย คิงไม้คนนี้คือคนใหม่เลยใช่ปะ หรือเป็นคนนี้แหละ คิงไม้คือใคร <laughs> คนนี้นี่แหละ เครียด อะ โอเค คือคุณก็ยังรักเขาอะเนอะ คุณก็ยังรอ เพราะคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ ถ้ามันมีคนใหม่เข้ามา คุณก็ยังแบบ ยัง ยัง ยังไม่ได้รู้สึกมากเท่าอะไรแบบนี้เนอะ แต่เขาก็ยังมีความเหมือนแบบไปเรื่อยๆอะ เออ คุณมองเขาเป็นคิงถือไม้ คุณมองเขาดีกว่าตัวจริงที่เขามีด้วยซ้ำนะ คุณมองเขาเป็นคิงถือไม้ แต่จริงๆเขาอาจจะเป็นแค่เด็กถือไม้ นึกออกปะ คือเขาไม่ได้ดีเลิศเลอ perfect อะไรขนาดนั้นหรอกนะ อืม Hangman คืออะไร อะ ฝั่งเขาแล้วทำไมเขาถึงเป็น Hangman คิดถึงคุณเหรอ หรืออะไร Hangman คืออะไรคะ อืม เจ็ดเหรียญ ไม่กล้าทำอะไรอะ คือมันรู้สึกว่าเขาอยู่ในพื้นที่ไม่กล้าทำอะไร คือทะเลาะกับตัวเองยังงงๆอยู่ว่า เฮ้ย ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาก็ชอบคุณนะ แต่มันมาก มากถึงขั้นจะพัฒนาเป็นแฟนไหม ก็อาจจะยัง และยิ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอะ มันก็พันธนาการว่าเขามีแฟนแล้วแหละ มันก็ทำให้เขาไม่สามารถกระดิกกระเดี้ยวหรือทำอะไรได้ เพราะเอาตรงๆเปิ้ลก็ไม่เห็นว่าเขาจะเลิกกับแฟน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว ก็ต้องบอกค่ะว่าจากไพ่เนาะ เขาไม่ได้คิดจะเลิกกับแฟน ถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหาใดๆหรือไม่ก็ตาม มันเหมือนกับเขาก็เลยไม่สามารถมาอะไรกับคุณได้มาก อืม ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุผลแหละว่าทำไมคุณถึงพยายามจะตัดใจจากเขา ซึ่งมันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากเนาะ อะ คุณจะทำสำเร็จไหม ในเมื่อคุณก็ยังรักเขาอยู่เนาะ ควีนถือถ้วยมันชัดเจนอะ คือคุณเป็นควีนแต่เขาเป็นอัศวินถ้วยเมื่อกี้ เปิ้ลก็มองว่าคุณก็รักเขามากกว่าเขารักคุณ คุณชอบเขามากกว่าเขาชอบคุณ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเป็นยังไงต่อคะ คุณจะ move on ไหม หรือคุณจะรอเขา เอาไงดี ปีใหม่แล้วนะ หกถ้วย เออ สเต็ง สองเหรียญ โอ้โห สุดท้ายมันคิดว่าคุณจะต้านแรงตัวเองไม่ไหว เพราะว่าพอมันเป็นเดวิลมันก็ต้องเป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกันเนาะ แต่อยากให้คิดดีๆค่ะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยเอาตรงเปิ้ลไม่ได้เห็น ว่าเขาไม่ดีอะ คือด้วยความว่ามันตัดใจไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับคุณก็แล้วกัน แต่มันอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นว่า เออ เขาก็คุยกับคุณดีมากเลยนะ แบบดูดีทุกอย่างเลย แต่เขามีแฟนแล้ว พัฒนาไม่ได้ อะไรเงี้ย คือเขาไม่เคยมาพูดจาไม่ดีกับคุณ เขาไม่เคยไม่ให้เกียรติคุณ เขาไม่เคยทำร้ายคุณ เขาเวลาคุยกับคุณมันมีแต่พลังงานดีๆ สนุกสนาน อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่เปิ้ลเห็นว่าคุณก็จะ ไม่ได้มีข้อเสียในการมองเขา นึกออกปะ มันก็เลยทำให้ energy ของคุณน่ะยังผูกติดกับเขา และมันก็คิดถึง แล้วมันก็วนเวียนค่ะ แล้วมันก็คิดว่าเขาจะทักมาหาคุณด้วย ใช่ไหม จะทักไปใช่ไหม ไหนมาดูหน่อยซิ เธอจะทักมาใช่ไหม สี่เหรียญ ควีนถือไม้ อัศวินดาบ อืม ออนไลน์นะ ทักจะเป็นการทักแบบออนไลน์ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากเลย เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะไปแบบทำกิจกรรมนู่นนี่ แล้วก็โพสต์ลงสื่อโซเชียลต่างๆนานาก็ได้ เปิ้ลเลยมองว่าเขาก็ มีความ ยังไม่อยากปล่อยคุณไปเนาะ สี่เหรียญมันคือไพ่ของการที่ยังหวงแหน ยังไม่อยากปล่อยไปอยู่ ยังแบบ ยังอยากพูดคุย ยังอยากสานสัมพันธ์ แต่พอเขากลับมาสานสัมพันธ์คุยกับคุณเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณก็แน่นอนค่ะ วนเวียนค่ะ คุณไม่มีทางแบบตัดชึบได้แน่ๆ หรือบางทีในใจลึกๆเราอาจจะรู้สึกว่า เออ ก็เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็เป็นเพื่อนกับเขาได้ แต่จริงๆคุณไม่ได้สามารถคิดกับเขาเป็นเพื่อนได้ไง มันก็เลยยิ่งทำให้เราไม่สามารถตัดใจได้ หกดาบมันเลยเป็นไพ่ของการที่แบบ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ก็คือไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่ามันจะ ยาวนานแค่ไหนนะ อ่ะ แล้วพอคุณตัดสินใจคุยกับเขา อ่ะ เขาทักมา พูดคุย แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อคะ มา แล้วยังไง มันจะมีทางจบไหม หมายถึงว่ามันจะได้สานสัมพันธ์เป็นแฟนกันไหม หรือว่ามันก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เขาก็จะไม่แก้ปัญหาอะไรทั้งสิ้น แล้วก็อยู่กันไปแบบนี้ มันจะเป็นยังไงคะ เมื่อกี้ผมพูดปีใหม่แล้วนะ ไม่เปลี่ยน energy หรอ The Moon หนึ่งดาบ โอเค หนึ่งถ้วย เลิศ เจ็ดดาบ โอเค อืม อืม มันก็ยังมีความคลุมเครือเนอะ คือคุณพยายามจะชัดเจนนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ คืออะไรที่มันไม่ชัดเจน คุณพยายามจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้น แต่ถามว่ามันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ไหม มันก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่มากค่ะ จนบางทีมันเหมือนกับว่า เออ ถ้าเกิด คือเราอ่ะจะรู้สึกว่า เออ เราทำอะไรไม่ได้เนอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะชัดเจน เราต้องชัดเจนด้วยตัวเราเอง โดยการที่เราตัดสินใจเองว่าเราจะ move on เราจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือเราจะยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเรารอคอยให้ความชัดเจนเกิดขึ้นจากอีกฝ่ายหนึ่งอะ เปิ้ลคิดว่ามันจะไม่เกิด นะ เออ เนี่ยมันมีการเห็นไหม แอบเอาดาบไว้ข้างหลัง คือคุณน่ะจะแอบเอง หมายถึงว่าแอบคิดเอง คุณจะไม่บอกเขาหรอกว่า งั้นเราเลิกคบกันเถอะ เพราะว่าเธอมีแฟนแล้ว หรือเลิกคบกันเถอะ เพราะเธอไม่พัฒนากับฉัน เปิ้ลคิดว่าคุณจะไม่พูด แต่ว่าคุณจะแสดงออกโดยการที่คุณคิดเองเออเองอะ แล้วตัดสินใจเอง เพื่อให้คุณรู้สึกดี เพราะเป็นหนึ่งถ้วยเนาะ คือมันมีความคลุมเครืออยู่เยอะมากในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณจะทำยังไงให้คุณรอดจากสถานการณ์คลุมเครือแล้ว toxic ได้ คุณก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ซึ่งเปิ้ลเห็นว่าคุณจะไม่ได้บอกเขา คุณจะคิดเองเออเองทำเองอะไรแบบนี้เนาะ แบบลองดูอะว่าจะรอดไหม แล้วเขาล่ะ เก้าเหรียญ โอ้โห สิบดาบ แปดเหรียญ เจ็ดดาบ อืม ขอดูสิบดาบหน่อย เฮ้ย จริงเหรอ เขาจะเลิกกับแฟนอะ จากพลังงานเนี่ย เพราะเก้าเหรียญมันเป็นไพ่คนโสดค่ะ เพราะฉะนั้นคือคุณอะจะต้องการความชัดเจน เพราะฉะนั้น energy ของคุณอะที่คุณแสดงออกที่คุณไม่บอกเขาอะนะ มันคิดว่ามันจะส่งถึงเขาได้นะ คือเหมือนกับพอคุณอะพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจน โดยที่คุณจะไม่ง้อเขา คุณจะไม่ตื้อเขา คุณจะยืนหยัดด้วยตัวเอง คือถ้าคุยมาก็คุยก็ได้ แต่ว่าคุณจะไม่คิดหวังพึ่งเขา คุณจะไม่ได้ฝันมโนไปว่าเออแบบฉันจะใส่ชุดสีขาวนะ แต่งงาน และอยู่ในบ้าน แล้วก็แบบมีลูกกับเขานู่นนี่ คือคุณจะไม่คิดอะไรที่มันเพ้อเจ้ออะ เอาเป็นใช้คำนี้แล้วกัน พอมันคลุมเครือคุณก็โอเค ถ้าเธอไม่ชัดเจนก็เธอไม่ชัดเจน แต่ฉันจะชัดเจนด้วยตัวฉันเอง โดยการที่ถ้าเธอจะคุยได้คุย แต่ว่าฉันจะรู้และยืนหยัดอยู่บนความเป็นจริง เธอทำแค่ไหนแปลว่าแค่นั้น ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น energy นี้คุณจะส่งถึงเขาค่ะ แล้วเปิ้ลคิดว่า เขาจะเลิกกับแฟน เนี่ยมันมีสิบดาบ แล้วมันคือ justice อะ ถ้าเขามีคู่มีแฟนอยู่อะ เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ แล้วเขาจะโสด แล้วเขาจะกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณ แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะ เปิ้ลคิดว่าเขาก็ไม่บอกคุณเหมือนกัน เพราะ energy เมื่อกี้มันเป็นเจ็ดดาบ เป็น energy รวม คือคุณอะตัดสินใจที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาเขา ไม่คาดหวังอะไรในตัวเขาแล้ว โดยที่คุณไม่บอกเขาจะ ในขณะที่เขาก็มีเรื่องปกปิดคุณเหมือนกัน คือเขาอะเลิกกับแฟน แต่เขาก็ยังไม่บอกคุณว่าเขาเลิกกับแฟน <laughs> อะไรเงี้ย เหมือนแบบเขากลัวว่าพอคุณรู้แหละว่าเขาเลิกกับแฟน มันเหมือน energy มันจะถาโถม คือมันไม่ใช่ว่าเออเขาจะรีบมาบอกคุณเพื่อให้คุณอยู่นะ ว่าแบบเออฉันเลิกกับแฟนแล้วนะ เธอแบบมาเป็นแฟนฉันเถอะ ไม่เขาก็ดูไม่รีบ เพราะเขาก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์เหมือนกัน กับคู่กับแฟนเขาที่เขาเลิกอ่ะ เปิ้ลคิดว่ามันก็มีบาดแผลเนาะ เพราะฉะนั้นเขาไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ทันทีแน่ๆ เออ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาพร้อมเริ่มต้นใหม่ทันที เปิ้ลก็มองว่าคุณก็คงไม่ได้รู้สึกแฮปปี้เนาะ แต่อันเนี้ยเป็นเพราะว่าเขาจบความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง เขาก็เลยต้องมีช่วงพักใจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์กับคุณในเชิงที่บอกคุณเลยว่าเขาเลิกกับแฟนแล้ว แล้วมันทำให้คุณเหมือนกลับเข้ามา หรือเร่งความพยายาม หรือว่ามันมีพลังงานที่มาแบบเกาะติดเขาเยอะเกินไป มันก็เลยเป็น energy ของการที่แบบเออไปเรื่อยๆก่อนนะ โสดๆก่อนนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ แต่ว่าเขาจะติดต่อคุณตลอดเวลา หมายความว่าเขาจะไม่ได้ขาดช่วงนะ แต่ว่ามันแค่ยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนและพัฒนาเท่านั้นเอง เขาเลือกคุณใช่ไหมคะ มา สุดท้ายแล้วนะ เขาเลือกคุณใช่ไหมคะ กรี๊ดอีกแล้ว เขาเลือกคุณใช่ไหม ขึ้นมาเป็นสองถ้วยใบเดียวพอป่ะ ไม่อยากเปิดแล้วอะ <laughs> กลัวมันไม่โอเคอะเก้าไม้ โอ้ย Hermit โอเค สามดาบเห็นปะพอเปิดอันอื่นขึ้นมาแบบ อืม นะเก้าไม้อะ เหนื่อยเป็นความสัมพันธ์ที่ทรหดแน่นอน แล้วมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ Hermit เป็นไพ่ของการที่ มันไม่พูดอย่างที่มันบอกเมื่อกี้มันมีเจ็ดดาบคือคุณอะก็รักเขาแหละ แต่คุณก็รู้ว่าคุณต้องอยู่บนความเป็นจริง คุณก็จะช้าๆเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมา เขาก็ต้องรู้สึกว่าเออมันยังเจ็บปวดมันต้องเยียวยามันต้องใช้เวลาในการที่ต้องเยียวยาก่อน แต่สุดท้ายเขาจะเลือกคุณ ไพ่สองถ้วยเมื่อกี้เห็นไหมบอกแล้วเปิดใบเดียวก็พออ่ะแต่จริงๆ energy ออกมาก็ไม่ได้แย่นะ คือโอเคมันจะต้องให้เวลาในการผ่านช่วงยากลำบากของเขาไปก่อนเปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณนะที่เป็นคนอกหักเพราะคุณรอเขาอยู่แล้วแต่คนที่ผิดหวังเสียใจหรือจบความสัมพันธ์มามันคือคนคนนี้ ซึ่งถ้ามันตรงมันก็จะตรงเป๊ะเลยนะแปลว่าคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วและคุณถึงพยายามจะเคลียร์ตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้และสุดท้ายมันเห็นว่าเขาจะเลิกกับแฟน และเขาจะมาเลือกคุณ แต่ว่าการเลือกคุณเนี่ยมันต้องใช้เวลานะมันไม่รีบนะไพ่ Hermit เป็นไพ่ช้าๆเนาะเป็นไพ่ที่ค่อยเป็นค่อยไปถึงบอกว่าพอเขาเลิกกับแฟนเขาไม่มีทางมาบอกคุณทันทีหรอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้ว เขาต้องใช้เวลาเยียวยาทำใจ แล้วก็ค่อยๆแต่เขาจะไม่ไปไหนไงเขาก็จะคุยกับคุณค่อยๆสานสัมพันธ์ในใจเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเลือกคุณแต่แค่ไม่รีบเท่านั้นเองอะอย่างน้อยวันนี้ energy มันว่าดีนะมันเคาะได้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วเขาเลือกคุณแน่ๆหวังว่าจะเป็นพลังงานที่ดีถ้าตรงก็ ตรงถ้าตรงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ก็แล้วกันเออมันก็ไม่รู้แหละว่ามันจะตรงจะบอกว่าให้ทุกคนขอให้เป็นพลังงานแบบนี้ก็มันก็ไม่ค่อยน่า happy เท่าไหร่เนาะมันเหนื่อยเนาะเอออะนะแต่ถ้าเกิดใครตรงกับเรื่องราวนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกันว่าถ้ามันตรงก็ขอให้ไพ่มันตรงกับคุณจริงๆว่าเขารักคุณแล้วก็ ในที่สุดเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่วันพระหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย